หนึ่งสองสาม ปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ไอแอมเดอรี่จักรจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนก็จะมากินไอศครีมนะคะตอนนั้นน่ะพ่อเราเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเธอก็มากินไอศครีมบ้างไม่รู้ นะคะ แม่อันนี้นะแม่หนูเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รสชาติหนูน่ะจะดับแล้วค่ะอุ๊ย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  นะคะอย่ามาบุญเยอะนะคะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้บอกคุณไม่ได้บอกคุณนะคะ บอก บอกแม่หนูนี่ค่ะ ไอแอมมาอยู่มัน แม่น่ะมันกัดดูแล้วนะคะมันอันตรายมาก มันจะกัดหนูเนี่ย อ้า แมวไปเข้ามา มาถึงแมวก็รักหนูยา นะคะ ดูแลหนูก็จะหลับแล้วเนี่ยโอ้ย